อะเวนเจ้ ใครใครเจ้มึง ว้าวอะเวนเจ้กลับมาแล้วอะเวนเจ้กลับมาแล้ว
ตื่นเต้น
เสียงเบามากเลยอะเพราะว่าเราต้องอยู่หลังเวที
เพราะละ exclusive exclusive สุดๆ
สุดๆอยู่แล้ว
OCTOPOP เขาให้เรามาบุกหลังเวท
นี่จ้าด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 าเออ
ี มาดูกันว่าเราจะเจอศิลปินคนไหนกันบ้าง
ใช่ศิลปิน line up แน่นมาก อันนี้เป็นวันที่สองเนอะแม่
วันที่สองวันที่สอง
วันที่สองเออศิลปินแน่นมากแล้วก็มีสองเวทีนะเวทีใหญ่ที่เป็นแบบ
เออ
stadium แบบ เออสนามบอลน่ะแล้วก็เป็นเวทีแบบ
เออ
เขาเรียกว่าอะไร cave อะถ้ำๆอะแม
ใช่ใช่แต่อันนั้นจะเย็นหน่อยตอนนี้จะเป็น outdoor แบบ
่ โอ้อันนี้ outdoor ก็จะร้อน
แล้วคนแน่นมากคนแบบเยอะแบบงานดีมากเพราะว่าปีที่แล้วเราก็มา
ใช่จ้า
แล้วแบบหุยปีนี้ก็ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมเขาบอกว่าลงทุนกว่าร้อยห้าสิบล้านเลยนะ
ใช่ใช่ แรงมาก
พี่วุฒิลงทุนมาก
ก็งานใหญ่อยู่แล้ว
อยากกราบอยากกราบพี่วุฒิมากว่าแบบจัดงานดีมากพี่วุฒิ
แล้วคือแบบว่ามีศิลปินเกาหลีด้วยไม่ใช่ศิลปินไทยอย่างเดียวนะจ๊ะซึ่งวันนี้มีเจสซี่จ้ายังไงโซเมนโซวาวโซเมนโซวาวเออ
เออ สุมา โอเมน
สวัสดีครับ
แล้วแบบมีแบบมีบทการแนะนำตัวอะไร
เมียว
ยังไงยังไง
สวัสดีครับพวกเรา PERSES
เออ เออแนะนำตัวหน่อยค่ะมีใครบ้างคะ
สวัสดีครับเนม PERSES ครับ
ค่ะไป
สวัสดีครับผมกฤติน PERSES ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับจาก PERSES ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับลักกี้ PERSES ครับ
และ
สวัสดีครับปาล์ม PERSES นะครับ
ครับ
เออบรรยากาศวันนี้OCTOPOP เป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนที่เราเล่นช่วงประมาณสี่โมงเย็นก็ค่อนข้างที่จะมีแดดมากถึงมากมากเลยฮะ
อ่า เออ แต่ว่าหน้ายังเป๊ะกันทุกคนเลย
ก็ ช่างแต่งหน้าดีฮะอ่า
อ๋อ
ครับผม
แล้วเพลงมันฮิตเกิน
เฮ้ย
อะไรนะน่ารักหน่อยลงหน่อยยังไงนะ
ได้ได้ครับ
ขอแบบสดๆได้ไหม
ได้ครับมา โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันบางวัน
โอ้ยเหมือนเขาร้องให้ฉันเลย
โอ้ ใช่ขอร้อยพี่ร้อยพี่ใช่ครับ
จริงเหรอ inner เมื่อกี้มันได้เลย
ได้เลยฮะ
น้องน่ารักกันอ่ะแล้วเพลงล่าสุดเป็นยังไงบ้างกระแสปล่อยไปนานเท่าไหร่แล้วสามวันปะ
ใช่ประมาณประมาณเท่าไหร่นะ สามสี่วันใช่ครับ
สามสี่วันชื่อเพลงว่าอะไรนะ
Beautiful ครับ
อ่า
ใช่ก็เป็นเพลงที่เราทำมาให้ PERSES แล้วก็ทุกๆคนคนที่ต้องการแบบกำลังใจ
อ่า
คนต้องการแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยู่คนเดียว
หรอ
ยังมีพวกเราที่
ว้าว
คิดว่าคุณนี่แหละสวยที่สุด
โอ้ ย
You are so beautiful
เลิศ
ใช่ครับ
ฟังแล้วเหมือนแบบว่ามี PERSES อยู่ด้วยเลย
ใช่เลยครับ
เอออ่ะอยากให้ฝากหน่อยว่าเดี๋ยวผลงานต่อจากนี้เหลือยังไงบ้าง ฝากวงฝากไอจีกันได้ค่ะ
ได้ครับ
ก็ขอฝากอัลบั้มแรกของพวกเราด้วยนะครับผม My Time First อี พี นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้ที่โซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเลยครับผม PERSES underscore official ครับ
ครับ
อ่า บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ
และตอนนี้มาเจอ
กับใคร
มาจาก
อ้า สวยมากเธอทำไมสวยขนาดนี้
สวยมาก สวยมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มัชชาหน้าเล็กมากเลยอ่ะหน้าหน้ามัชชาคือแบบสองหน้าคือหน้าเท่าหน้าเราเลยอ่ะ
บอลลูนบอล บอลลูนเจอมาจากต้องเต้น So What แล้วนะ
โอ๊ย
So what? I don't really care, so what?
โสวันเต้นได้ไหมคะ
แม่เต้นได้ก่อน ฟังได้แล้วก็ เอ็ม วี สวยมาก
ทำไม ค่ะ
อยู่แบบเนินเขาร้อนมาก
ใช่ค่ะร้อนมากวันนี้ก็ร้อนมากนะคะเมื่อกี้เมื่อกี้ฉันเต้นอยู่ฉันจะละลายบน
ใช่
stage แบบ oh my god
เป็นไงบ้างคะ OCTOPOP
เอ็นจอเออเป็นไงบ้าง
สนุกมากค่ะนี่เป็นปีที่สองนะคะก็
ใช่ปีที่แล้วก็ดูเธอจ้าใช่ปีที่แล้วพวกเราก็มา
จริงเหรอ
ราชมังอะเนาะ
OCTOPOP ทุกปีคือสนุกมากค่ะ
ใช่
ปีนี้ก็ไม่แพ้กันเลย แต่ปีนี้ก็จะร้อนนิดนึง ใช่ แล้วก็วันนี้ก็สามารถโชว์เพลงใหม่ฉาทำแบบเพลงเป็นเหมือนแบบรีเมคเพลง
เออ
Music Lover
อุ้ยเลิศ
ใช่ เป็นแบบโปรเจกต์พิเศษของ สี่สิบ ปีแกรมมี่ค่ะ
อุ้ยเลิศเลิศเลิศอันนี้ปล่อยปล่อยยังปล่อยเมื่อไหร่
ใช่
ปล่อยแล้วอ๋อ
ยังค่ะ ยังไม่ได้ปล่อย เมื่อกี้เพิ่งโชว์ไปเองใช่
มันคือ
น่าจะปล่อยเร็วๆนี้ค่ะ
หรอ อุ้ยรอฟังรอฟัง
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ต้องมีเต้นอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วมีเต้นท่าใหม่แน่นอนค่ะ
งานมัชชาต้องเต้นอยู่แล้ว
ต้องรอดูนะคะ
โอเค ให้มามามาฉาฝากหน่อยค่ะฝากซิงเกิลใหม่
เลิศ
ค่ะก็ฝากเพลง
หน่อย
Music Lover นะคะเวอร์ชันของฉานะคะ ที่จะปล่อยเร็วนี้ แล้วก็ฝากอีกเพลงหนึ่งนะคะ ชื่อว่าไม่ได้รักเขาดีพอเพิ่งปล่อยไปค่ะ สามารถไปฟังกันได้นะคะ ขอบคุณ
เลิศฝากติดตามน้องด้วยนะคะน้องน่ารักน้องเก่งมากจริง
มากค่ะขอบคุณค่ะ
แม่เราอยู่กับใคร
ก
หล่อมากลูก
็ ไหนอะ
สวัสดีครับ
ยังไง สวัสดีทิกเกอร์
สวัสดีครับ โอเคครับ
ทิกเกอร์เมื่อกี้ร้องไปแล้ว
ร้องไปแล้วครับที่ Octopop
โอ้ยเลิศมากเลยอ่ะเธอแล้วแบบมีเพลงใหม่ด้วยป่ะเมื่อกี้แบบว่า
ใช่ครับ มีทั้งสามเพลงที่ผมปล่อยออกมา
ชื่ออะไรบ้างพูดไปเลยพูดชื่ออะไร
ก็มี มี Are You Okay ครับ Shooting เอ้ย Are You Okay ผิดหน้าที่แล้ว Shooting Star ใช่
อ่
ชอบมากเลยผิ
ครับ
า
ดหน้าที่อ่ะ
ขอบคุณครับ
เธอมีประสบการณ์กับผิดหน้าที่ไหม
ตลอด
โอ้ย
บอลบอลลูนเต้นได้นี่
เอาอีกแล้วเหรอฉันเต้นในบ้านอีกแล้วเหรอ
เป็นไงบ้างวันนี้วันนี้
หรอ
OCTOPOP เป็นไงบ้างคะ
โอ้เป็นเป็นเกียรติมากๆครับเพราะว่าปีที่แล้วอะผมผมไม่ได้ไม่ได้มานะครับ แต่ผมได้เห็นคลิปได้เห็นคลิปว่าแบบโหงานนี้อะ
อ่าฮะ มันยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่อลังการมากๆครับ
โอ้
แล้วผมก็อยากที่จะขึ้น แล้วผมไม่
อ่า
ไม่ไม่นึกว่าผมจะได้ขึ้นเร็วขนาดนี้ครับ ก็รู้สึกแบบ happy ดีใจแล้วแบบ
แฟนๆให้การ support ดีมากเลยนะ
ใช่ใช่ครับทุกคนทุกคนน่ารักมากครับ
ใช่ใช่ใช่
ที่นี่ Octopian ทุกคน
เอ้ย เราเห็นตอนแรกตอนที่เธอขึ้นนะเราอยู่ข้างล่างเราเห็นแบบว่ามีน้องแฟนคลับสองคนอ่ะเต้นแบบฉ่ำเลยเต้นได
ใช่ มีหลายคนเต้นอยู่ครับ
้ ใช่ใช่
มองทุกคนครับมองเห็นทุกคนเลยครับวันนี้
โอเคให้ทิกเกอร์ฝากเพลงหน่อย
ฝากผลงาน
ครับก็ฝากผลงานของผมด้วยนะครับ ทุกคนติดตามซิงเกิลล่าสุดของผม Shooting Star ได้ที่ช่อง YouTube Genius underscore official ครับ
ค่ะ โอ้ my god
เรากำลังจะไปหาเจเจโอ อุ้ยแต่เหมือนเจอ Pixxie เด้อเจอ
แล้วก็โอ้
Pixxie
ไหนอะ
นี่ เจอ
พี่ดอมสวัสดีค่ะช่องมีช่องพี่วูดดี้ค่ะเป็นบล็อกพี่วูดดี้นะค
นี่พี่วูดดี้
ฮัลโหลพี่วูดดี้สวัสดีครับ
ะ เออสวัสดีค่ะน้อง Pixxie อยู่ไหนอะ
นี่ไงน้องพิก
แล้วพี่วูดดี้ทำไมไม่มา พี่วูดดี้รอชมอยู่ส่งตัวแทนมา
โอเคได้
เออฝากน้องๆหน่อย
รอพาน้องๆไปหาพี่วูดดี้นะคะ
ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
เป็นเพื่ออะไรถึงมาสั่งกู ไม่มีความรู้ก็อย่ามาสั่งกู สื่อเยอะแยะทำไมไม่หัดดูไม่ต้องมาดูเอาแต่สั่งกูสั่งเสร็จแล้วมันก็
เรากำลังจะไปอีกเวทีหนึ่งจ้า
ใช่เขาเรียกว่าอะไรแม่
เคฟ
เคฟแบบถ้ำหมอ
ใช่
เป็นดูแอร์เย็นมาก
แอร์เย็นมาก
ยังไม่ได้ให้คุณผู้ชมดูว่าประตูอยู่นู่น แอร์เย็นมาถึงนี้เลยคู่ควรในตอนกลางวัน
เราเราหลบอากาศร้อนเข้าไปเจอแอร์กันหน่อยดีกว่า
ได้เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในว่าเขาเป็นยังไงกัน
ไปจ้า
แล้วใครเล่นใครเล่นอยู่ก็ไม่รู้ค่ะ
นำไปเลยจ้าบอลลูน
เป็นยังไงบ้างเมนแม่เมนมากจึ้งมาก ชอบเลยไหม
ตื่นเต้นมากจะขึ้นแล้วค่ะเจอกัน
สวยมาก โอ้โห
นี่ยังไม่จัดเต็มนะเนี่ย
รอแล้วนะ รอแล้วนะ
อยากบอกว่า I don't give a เวลาที่เธอไม่ต้องมาทักกันเลยพอแค่นั้นเพราะคนที่ช้ำก็คงเป็นฉันเหมือนเคยไปอยู่กับเขาคงดีเธอผู้ชนะคนนี้ไม่บอกว่าเธอหวังดีแต่ว่าความรู้สึกก็มีฉันควรจะทำยังไงเอ้ยมันเป็นการที่เธอนั้นที่จะยังไปเอ้ย ไม่ต้องการกำลังใจแต่ก็มีแค่ฉันจะบอกว่าพูดว่ารักแก คนไหนส้ม อันนั้นส้มมารี อันนี้ส้มหยุดแม่ แม่จิตางเลย บ้านอยู่พันนก
Loading my passion with a flame. I guess I have no one to blame. Can you go there? Can you say? You will cry to kill ya. I go away, living the day, do the
ปังมากเก่งมากค่ะลูก มันจึงเกิน
Oh, it feels like summer night, babe. Dazzling, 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 dazzling sky.
ผมจะพูดอีกทีหนึ่งว่า OCTOPOP แล้วคุณพูดว่า ร้อนชิบหายคุณเงี้ย
โบกี้สวยมาก ขึ้นหน้าเองด้วย หน้าจึงเกิน bye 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 bye
ได้โปรดอย่ามองตาเพราะเธอนั้นอย่ามาฉันเคยบอกฉันอย่าร้องไห้
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน วอนะวองานเขา
มาเด้อมาเด้อก่อนอกหักอ่ะต้องมีแฟนก่อน
แป๊บนึงก่อนงานแป๊บนึงวองานเริ่มบ่ายโมงตอนนี้ ห้าทุ่ม วอมาทำอะไร
มาหาโซมี
มาโซมี เราเป็นแบบ เอฟ ซี เขาเลย
ไม่เราเป็นเราเป็นอะไรเราเราเป็นอะไร
เพลงเศร้า เอาไหมเศร้าไหม เอาไหมเอาไหม พี่ชายเขาห่วงนะ พี่ชายพี่ชายเขามีความแบบ แป๊บนึงอีเหี้ยเขาเงียบไปหมด
อย่าเราอย่าอย่างนี้
โอ๊ยเจ็บไปทางหัวใจ ทำไม เรื่องมันเศร้าเหรอเรื่องมันเศร้า ไม่มี ไม่มีเรื่องเศร้า ไม่มี แต่ว่า inner เราได้ โอเค inner เราได้ โอ้โห งานจึ้งมากแม่มันครบทุกรสจริงๆ
ดีอ่ะดีมากเลยอ่ะดีตลอดทั้งงานที่เราไปเลยอ่ะบอลลูน
คือแบบศิลปินเต็มที่มากและนอกเหนือกว่าศิลปินที่เต็มที่คืออะไรคนดู
ใช่
ตอนกลางวันคือร้อนมาก
เขาก็สู้นะฝนตกเขาก็สู้
เออ แล้วกลางคืนฝนตกแล้วหูยแม่เจสซี่คือฉ่ำแบบ
ฉ่ำมากฉันแบบปริ่มเลยแต่เธออยู่ไม่จบเธอพลาด
ไม่ได้จบจ้าเพราะว่าคุณลูกค้าในงานเขาฉ่ำเหมือนกันว่าฉันเมาตาเยิ้มปิดรายการไม่ไหวเลยจ้า
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวงานหน้าจัดเต็มกว่านี้อีก
เออ ปีหน้าเราคอยเลยนะ
รอเลยงานนี้ OCTOPOP
เออ มันมันจึ้งมันปังปีนี้ดีแล้ว ปีหน้าต้องดีกว่าอ่าวันนี้ขอบคุณนะคะบายค่ะ
ไปละจ้า